ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคพี่นี่อยู่เกม Pixel Racer นะผมเป็นเกมแนว ขับรถมันเป็นเกม Pixel อ่ะทุกคนน่าจะรู้จักละมาแจกกันนะผมก็ใครอยากเล่นก็ลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมนะแล้วก็สแกน QR Code ตรงนี้ได้นะครับผมโอเค นี่คือรถที่ผมแต่งไว้เนี่ยนี่เงินหมดเป็นหมดเงินนะครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเราอันนี้เล่น GTR ไปแล้วใช่ไหม เล่นแบบรถคันอื่นบ้างนะ แลมโบ เอาแลมโบมา แลมโบแล้วกันครับ ตั้งชื่อไปมั่ว โอเคเรามาดูกันว่ารถของเรามีอันนี้อะไรเนี่ย wheel up แลมโบอยู่ไหนวะ Car Storage นี่แลมโบ สีเขียว ป่ะฮะ Modify ได้นะครับจริงๆมันเกมนี้มันของแต่งมันค่อนข้างน้อยนะผมรู้สึกว่าของแต่งมันน้อยไปหน่อยนะครับ มันจะมีอีกหลายเกมที่คล้ายๆแบบนี้แต่ว่าของแต่งมันจะเยอะกว่านี้นะครับ นี่ของแต่งมันน้อยไปหน่อย แต่ก็ได้อยู่แหละมันก็เล่นสนุกๆแบบเพลินๆดีนะ ใครที่เบื่อเกมเก่าๆนะครับก็หาเกมใหม่เล่นอะไรอย่างนี้ ครับ โหนี่ชิปเครื่องนะครับก็จัดไปเลยฮะ นี่ อู้เท่ว่ะ แล้วเปลี่ยนสีหน่อยเพราะสีนี้ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เทอร์โบ จัดไปครับผม <coughs> โอเคซื้อไป อันนี้ก็ซื้อไปผมอันนี้คืออะไรวะเนี่ยยาง ช่างมันแล้วกัน นี่ ผมอยากได้รถผมอยากได้คาไอสีอื่นป่ะ จิมก็เปลี่ยนสีได้นะเนี่ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อเป็นเงินโอ้ยเชี่ยกดผิดกดผิดกดผิดยายา map zone อ๋อนี่คือ paint ใช่ไหมเปลี่ยนสีตรงนี้แหละนะครับ จริงๆมันสามารถแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นได้ใช่ไหมโอเค อ้าวเฮีย the fuck <coughs> อ๋อไม่ใช่นี่ นี่เป็นการใส่สติกเกอร์นี่ paint คืออันนี้ สีส้ม สีส้มสีส้ม paint โอเคแล้วก็ body โอเคเราจะสามารถแต่งไปทั้งหมดได้เลยมันก็สวยนะแบบเป็นธีมแบบ สีๆนะเอ้าเฮียอะไรอย่างเงี้ย โอเคเอาทั้งหมดเลยสีเดียวกันไปเลยขี้เกียจใส่ ขี้เกียจแต่งทีละส่วนนะก็ใส่ไปสีเดียวกันไปเลยนะโอเคเราไปขับเล่นกันดูนะว่า จะเป็นยังไงไรวอลนี่คือการดวลนะมันจะมาดวลกับ บางคนนะเนี่ย อ๋อ ทดสอบก็เหมือนกันนี่ป่ะ โอ้ย ภาพโคตรสวยอะคนดู นี่เป็นการแบบแอนิเมชันนะ US US โอเค เอาเฮ้ยโอ้โหมันไปช้าจังวะ แหวนรถแรงรถแรงรถแรง เนี่ยแซงแล้วโอ้โหโคตรแรงอ่ะ โคตรแรงอ่ะโอ้โหว้าวอ่ะไม่บอกเลยว่าตามไม่ทันน้องรถพี่แรงไง นี่โอ้โหภาพสวยมากวิวข้างหลังก็สวยเลย ประมาณนี้สำหรับเกมนี้ใครอยากเล่นก็ลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมนะหรือว่ากดสแกน QR Code ตรงนี้ได้นะถ้าไม่เห็นลิงก์เนาะคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ